Real Yulgang Mobile ครับโยกังเป็นเกมเกมหนึ่งที่อยู่กับคนไทยมาถึง 17 ปีนะครับ ซึ่งไอ้เซิร์ฟที่เป็น PC มันก็ยังไม่ได้ปิดหรอกครับ แต่ลองเล่นของเวอร์ชันมือถือดูนะครับ พูดถึงกันเรื่องสายฟรีแล้วกันนะครับ สายฟรีแล้วแม่งโคตรจะชีวิตลำบากเลยนะ พูดตามตรงเลยสายฟรีกับเวลาเล่นของผมเดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาเล่นนะครับ เวลาเล่นของผม 1,367 นาที ตั้งแต่เริ่มเกมมาและไม่ได้ออกจากเกมเลย ก็ถ้านับจริงๆก็วันกว่าๆจะเข้า 2 วันได้แล้วมั้งนะซึ่งนั่นก็ทำให้ผมมาถึงเลเวล 47 เดี๋ยวผมจะบอกไปทีละขั้นตอนเลยนะครับ ผมอัพ skill อะไรเล่นยังไง ที่แม่งไม่ได้ปิดคอมเลย <gasps> คือผมเล่นในแอปพลิเคชัน Nox ใน PC เนาะมันก็เลยไม่ได้ปิดคอม และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ผมมาเล่นนะครับ ตอนสายฟรีเล่นยังไง เดี๋ยวคุณดูเวอร์ชันนี้ครับ เดี๋ยวว่าผมจะไปลองเติมกันสักเล็กน้อย ตลาดฮอนบัน 25-29 มึงดูคัมภีร์อาวุธ 600 อยากได้ costume สวยๆ 3,000ลดเหลือ 3,500ยันคุ้มครอง 4,280 หลังจากที่ดูไปแล้วนั้น คุณคิดว่าระหว่าง 4,200 กับ 3,500 ผมจะเอาตังค์ที่ไหนไปเติมแฮ่โอเค มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า สายฟรีอย่างเรา เริ่มต้นมาเรารางวัล login อะไร เราทำให้หมดนี่แต้มออฟไลน์แล้วก็เล่นได้ครับออฟไลน์แต่ว่าผมไม่ได้ปิดอะไรเงี้ยผมเลยไม่ได้รางวัลแต้มออฟไลน์เลย เชื่อมต่อรายวันเก็บให้หมด 120 นาทีเกินอยู่แล้ว มีอะไรเก็บเชื่อมต่อรายเดือน วันละครั้งนี่ 2 วันเต็มไม่ได้ออกเรียบร้อย คอมผมระเบิดตุ้มปิดคดีครับโอเค ขั้นแรกเลยมันคือนี้อยู่แล้วครับ ภารกิจหลักของเราภารกิจหลักของเราก็ง่ายๆครับจิ้มแม่งไปจนกว่ามันจะไม่สามารถที่จะจิ้มได้อีกเมื่อต้องการเลเวลนั้นๆอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนผมเล่นมาช่วงนึงต้องการเลเวล 47 เพื่อไป quest ต่อไปอะไรอย่างนี้นะครับ และเราจะทำไงนี่ครับ มันก็ยังมีเราเข้ามาที่ไอ้ขีด3ขีดนี้นะครับ ภารกิจที่เราต้องทำคืออะไรมั่งภารกิจรายวันอ่ะอันนี้เดี๋ยวพอเล่นไปเรื่อยๆตามเลเวลมันจะปลดล็อกเองนะครับภารกิจรายวันทำได้ 12 ครั้งกูตันหมดแล้วไปไงต่อแล้วผมต้องไปไงต่อ <laughs> ซึ่งพอแม่งจะรีดูเงินใช้มาเต็ม max เต็มหน่วยภารกิจรายสัปดาห์โอเคภารกิจรายสัปดาห์ผมยังทำได้อยู่แต่เบื่อก็เลยมาฟาร์มบอททิ้งไว้ก่อนภารกิจรองไอ้พวกภารกิจจากตำราคัมภีร์ครับเนี่ยทำต่อเนื่องคือคุณอัดไปเลยรวดเดียว 10 ครั้งต่อวันอ่ะอันนี้เริ่มวันใหม่แล้วตอนแรกผมทำไปครบแล้ว10 ครั้งก็ตามนั้นรางวัลมันก็เข้าไปทำภารกิจแล้วก็ได้ของรางวัลในนั้นแล้วก็ได้เวลแค่นั้นอะประมาณนั้นส่วนต่อไปที่เราจะทำได้นะครับผมออกจาก dungeon เมื่อกี้แล้วเมื่อกี้มันเปิดให้ดูไม่ได้หยุดยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆคุณยืนนิ่งๆ dungeon ทั่วไปอ่ะมันจะเปิดรอยชั้นใต้ดินเนี่ยลงต้องเข้านะครับเข้าผมมาถึงชั้น48ไม่ไหว ของมันกากเกินกากเกินก็คือลงจนกว่าเราจะไม่ไหวแค่นั้นแหละครับก็ dungeon ประจำวันเข้า มันได้วันละครั้ง ของรางวัลก็ตามนั้นที่เข้าได้ dungeon ค่าประสบการณ์วันละครั้งเหมือนกันได้ EXP เพิ่มมา dungeon Elite ก็วันละ30นาที ประมาณนั้น dungeon รวบรวมอันนี้เก็บเพชรก็ยังเก็บไม่ครบนะยังไม่ได้จำเป็นต้องเข้าไปเก็บ แล้วก็ dungeon ห้วงมิติทองคำนี่มันแจกกุญแจฟรี24ชั่วโมงนี่ผมใช้แล้วผมเลยไปบอททิ้งไว้เมื่อกี้นะอย่างที่คนเห็นกันแล้วก็ dungeon ปาร์ตี้ dungeon ปาร์ตี้ซึ่งแม่งรอปาร์ตี้นานชิบหาย <laughs> เขาอย่างรวดเร็วดูคนเดียวแล้วก็ต้องรอออกมาก่อนแล้วกันโอเคเนาะ dungeon จะเป็นประมาณนี้ ส่วนต่อไปที่ผมจะพูดถึงถ้าไม่พูดไม่ได้คือกลุ่มดาว กลุ่มดาวตัวนี้ตัวผานเงินที่เรามีเลยครับ ก็ ผมขอแนะนำให้อัพไว้อย่างละกีบนะครับอัตราสำเร็จมัน 80-100% ให้มันมีเลเวล1ก่อนแล้วค่อยๆอัพเป็น2อะไรก็ว่ากันไป พอตามระดับจริงๆอัพเลเวล1ให้ครบก่อนแล้วค่อยวนกลับมาเพราะเปอร์เซ็นต์แม่งเปลืองมาก ประมาณนี้เนาะสายฟรีอัพกลุ่มดาว และ skill และปราณ สำหรับธนูแล้วกันนะครับผมแนะนำสำหรับธนูอัพ skill ไว้อย่างละ1ทั้งหมดเลย แล้วแต่เลือกใช้ skill แรกไม่ใช้ มัน damage น้อยเนี่ย250เรามาเริ่มที่ skill 2เลยอัพไว้อย่างละ1กับปราณผมจะเน้นอัพตาเหี่ยวเพราะจะเอาอัตรา critical แล้วก็อัพทลายภูผาเอาพลังโจมตีเพราะส่วนใหญ่ผมจะตีปกติแล้วก็อัตราความแม่นยำ critical แค่นี้เลยหลักๆเน้นแค่นี้เลย และตรง skill ผมจะไม่ใส่เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรา bot อะเราเปลือง mana และยาและเราไม่มีเข้าใจปะเราไม่มีตังเติมอะถ้ามันหมดอะเนี่ย monster ถ้าไม่ใช่ elite มันจะไม่โจมตีเราเว้ยทุกคน คือเราสามารถตีมันทีละตัวได้เนี่ยเราตีดูดเลือดด้วยและแถมมันตีเราเข้าทีละพันเลือดเรา 37,000 ยังไงเราก็เหลือๆอยู่แล้วและไอ้กล่องที่มันให้ตอนแรกนะที่สุ่มอาวุธดูคุณผมได้อะไรผมได้บีโอ้ชีวิตคนรันทดแล้วมานั่งรีรหัสตามที่ทุกคนทำโอ้ตายวันนี้ไม่ได้เล่นผมขี้เกียจ และนี่ก็เป็น ทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดเกี่ยวกับสายฟรีนะครับว่ามันควรจะทำอะไรบ้าง และรางวัลที่เราควรจะรับก็จะเป็นพวกนี้แหละกิจกรรมเนี่ยทำมันให้หมด เนี่ย สายฟรีเราอยู่รอดได้เพราะอย่างนี้เลย นี่รับเต็มครบเนี่ยตรงนี้ก็มารับนี่ตรงนี้ก็วนมาขายที่ไม่มีตังค์ซื้อเสียดายนี่วนมารับอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็จบแล้วกับการนี่ผมมารีวิวสายฟรีหรือผมมาบ่นก็ไม่รู้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับโยกังครับหลังจากนี้ผมเล่นถึงไหนแล้วผมจะมาบอกกันนะครับกับพลังโจมตี 40,000 เปด จะไปสู้ใครเขาได้เนี่ยสายฟรี